สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนโหลด แอปเข้าไอ PSP นะครับผม นะครับ ให้ผ่านทาง4shared ครับผม ได้นะครับคุณเข้า 4shared นะครับผม ซึ่ง 4shared นี่สามารถโหลดได้ผ่านทาง Play Store นะครับไม่ก็ App Store ก็ได้นะครับผม สำหรับคุณพิมพ์ว่า DOS นะครับ ผิดว่า CF CSO ครับ พิมพ์ว่า CSO ครับ ก็ต้องขออภัยนะครับผม ความจริงแล้วขึ้นมาจะมีหลายหลายเกมเยอะกว่านี้นะครับอันนี้คืออันนี้ผมโหลดดูนะครับมันก็เลยขึ้นแค่นี้ ก็คือ โอ้ผมเลือกโหลดแอปนี้ผมโหลดไปว่า ถ้าโหลดเสร็จแล้ว คุณก็ เข้าไปใน PSP Go หรือ PSP ธรรมดาได้นะครับ ผมเลือกขอ PSP Go ครับ โอเค ครับผม นี่ครับ คุณจะเห็น นั่นคือหน้าหลักนะครับหน้าหลัก คุณเนี่ยครับกดเข้าดาวน์โหลดนะครับโดยก็มันถ้าคุณโหลดเสร็จแล้วนะมันก็จะขึ้นอย่างนี้ ครับผมครับ สวัสดีครับ